รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คำศัพท์ที่ต้องรู้นะคำว่า penumpang โอเค penumpang นะอันนี้แปลว่าผู้โดยสารเวลาเขาประกาศในสนามบินจะได้ยิน อีกคำหนึ่งสำคัญนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องละก็คือคำว่า pengecas bank kuasa pengecas bank kuasa อันนี้ power bank เนาะโอเค จดไว้เนาะ
อาจารย์
อ้าวคุณส้มสวัสดีครับเดี๋ยวผมวางสายก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอเคทักคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ Salam sejahtera bagi saudara-saudari sekalian ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์กำลังสอนหนังสือเหรอคะวิสมัยนี้เขาสอนทางโทรศัพท์ได้ด้วยอาจารย์เลิศอ่ะ
ครับผม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แหมสอนทางโทรศัพท์ก็เกินไปขอเวลาพักผ่อนบ้างแต่พอดีเนี่ยลูกศิษย์เขาไปทำงาน
อ๋อเหรอ อ่า ค่ะ
อยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะทีนี้เขาก็โทรมาถามเพราะว่าเขาก็
อุ้ยดีจัง ค่ะ
ไปเจอนักท่องเที่ยวชาวมาเลเขาก็เลยอยากจะแบบว่าเฮ้ยคำศัพท์พวกนี้เอาไปใช้จะได้เป็นประโยชน์ผมก็เลยได้สอนเขาไปบ้างบางคำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ดูเนี่ย
อืม ค่ะ อุ้ยน่าชื่นชมนะอาจารย์แต่จริงๆส้มก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เขาทำอาชีพเคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมคะอาจารย์เวลาเขาพูดภาษามลายูกับผู้โดยสารเนี่ย
อ่า ฮะ อ่า
เขาพูดยังไงนี่น่าสนใจมาก
อ่า ครับงั้นแปลว่าคุณส้มก็อยากจะเรียนรู้คำศัพท์พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมยินดีสอนให้ครับเพราะว่าผมเป็นอาจารย์ที่ใจดีใจดี
ใจดีแบบนี้เดี๋ยวคำศัพท์ไว้ก่อน
ใช่
เราเอาเกร็ดความรู้กันก่อนนะคะในช่วงนี้เลยค่ะมลายู
ได้ครับ รู้ยัง
ตอนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของมาเลเซีย อุทยานแห่งชาติกูนุงมูลู อุทยานแห่งชาติกูนุงมูลู เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงาม และทัศนียภาพแปลกตาที่สุดแห่งหนึ่ง โดยมีไฮไลท์อยู่ที่กลุ่มหินปูนที่ตั้งเรียงราย คล้ายงานศิลปะแบบจัดวาง แต่รังสรรค์ขึ้นเองโดยธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีทางเดินศึกษาธรรมชาติ สะพานแขวนพอให้ได้วัดใจ และถ้ำหินงอกหินย้อย ให้ได้เป็นนักสำรวจจำเป็นกันด้วยล่ะค่ะ
พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะอาจารย์อย่างแรกเวลาออกเดินทางที่นึกได้ค่ะอาจารย์คือเคาน์เตอร์เช็คอินต้องไปให้ทันท่วงที
ครับ
<laughs> เดี๋ยวตกเครื่อง
ใช่ฉะนั้นเคาน์เตอร์เช็คอินก็เป็นคำที่เราจะต้องเรียนรู้แน่นอนนะครับในการทำงานในสนามบินและเกี่ยวข้องกับเคาน์เตอร์เนี่ยเราต้องรู้ว่าเราทำงานอยู่ตรงไหน
อืม อืม ใช
ฉะนั้น่ภาษามลายูในคำว่าเคาน์เตอร์เช็คอินก็คือ
ค่ะ
kaunter daftar masuk
Kaunter
Daftar
daftar
masuk
masuk
โอเค kaunter daftar masuk เคาน์เตอร์ก็คือเคาน์เตอร์
Masuk อืม
daftar จริงๆมันแปลว่า list
อ๋อ
เป็นรายชื่อนะแล้ว
ค่ะ
masuk แปลว่าเข้า
อ๋อ
ฉะนั้น daftar masuk ก็คือ checklist การตรวจสอบตามลำดับการเข้าใช่ไหมโอเค kaunter daftar masuk ก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะแปลง่ายๆอย่างนี้
ค่ะ อืม เห็นบอกว่ามีสองคำนะคะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ อีกคำหนึ่งเราใช้คำว่า kaunter mendaftar masuk นะ
อืม
อันนี้ใช้ mendaftar โอเค
Mendaftar
mendaftar masuk
อืม
จริงๆก็ตัวไหนก็ได้นะเพราะว่า mendaftar เนี่ยใส่ me เพื่อให้เป็นคำกริยาแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเราจำไม่ได้ก็เอาประโยคแรกก็ได้
อืมค่ะ
kaunter daftar masuk หรือ kaunter mendaftar masuk นี่ความหมายเหมือนกัน
อืม Masuk ค่ะเสร็จปุ๊บถึงเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะอย่างแรกให้ทายสมมุติเราไปถึงเคาน์เตอร์เราต้องหยิบอะไรนี่ค่ะไม่ใช่
ครับ
power bank <laughs> พาสปอ
พาสปอร์ตนะเวลาเดิน่ทางเนี่ยนะครับ
ร์ตนี ค่ะ
เราต้องพกนะครับอันนี้ภาษาไทยเราเรียกหนังสือเดินทาง
แน่นอน หนังสือเดินทาง
ใช่แล้วเราก็พูดติดกันเขาเรียกพูดติดปากนะ
ทับศัพท์
ทับศัพท์ติดปากว่าพาสปอร์ต
พาสปอร์ต
คนมาเลก็เหมือนกันเขาก็ใช้คำเดียวกันครับคือพาสปอร์ต
ใช่ พาสปอร์ตค่ะ
ตัว P ออกเสียงปอปลานะ
พาส
พาสปอร์ต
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 พาสปอร์ตเห็นไหม
นะแต่จริงๆก็อนุโลมอ่ะบางทีเราติด
ค่ะ อืม
ชินกับพอพานตัว P ใช่ไหม
ค่ะ
พาสปอร์ตนะก็คือหนังสือเดินทาง
ค่ะ
อันนี้จริงๆเวลาเราเดินทางโดยสายการบินถือว่าสำคัญที่สุดนะครับเดิน
สำคัญมากๆเลยค่ะ
แล้วก็เช็คเวลาให้ดีนะขั้นต่ำปกติถ้ามันน้อยกว่า6เดือนเขาก็จะไม่ให้นะครับ
อืม ไม่ได้นะโอ้พูดถึงเช็คเวลาเอาแสดงว่าเราก็ต้องเป็นผู้โดยสาร
โอเค ถูกต้อง
ขอคำผู้โดยสารมาก่อนเลยค่ะอาจารย์
คำว่าผู้โดยสารคือ penumpang
Penumpang
Penumpang นะครับอันนี้ก็คือผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
ซึ่งถ้าเราไปเดินในสนามบินมาเลเซียได้ยินแน่ๆ
อือหือ
penumpang penumpang เนี่ยท่านผู้โดยสารทั้งหลาย
Penumpang penumpang
<laughs> อะไรประมาณนี้นะ
<laughs>
โอเคครับคำนี้ก็คือผู้โดยสารครับ
ค่ะ
penumpang
ค่ะเสร็จปุ๊บผู้โดยสารก็ต้องมาพร้อมกับการลากกระเป๋าค่ะลากเราไว้ข้างบนแล้วด้วย
<laughs> ครับ
กระเป๋าเราพูดว่า
กระเป๋าเนี่ยมีหลายคำนะจริงๆเนี่ยมันจะมีคำว่ากระเป๋าเดินทางสัมภาระหรือแม้แต่สิ่งของ
อือหือ ใช่ โอ้ โหเยอะแยะเลยอ่ะ
โอเคเอานี่ก่อนกระเป๋าก่อน
เอา กระเป๋าก่อน
กระเป๋าแบบนี้นะ
ค่ะเอาอันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋าแบบ กระเป๋าถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกกระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ซึ่งกระเป๋าเป้กระเป๋าลักษณะเนี้ยภาษามลายูใช้คำว่า
แบบ กระเป๋าเป้ อือหือ
bag
แบก
bag ทับศัพท์นะทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลย bag นะแต่มลายูอาจจะออกเสียงสั้นนิดนึงก็ไม่เป็นไร
แบก แบก ใช่
bag นะ
แบก
bag ก็คือกระเป๋า
ค่ะ
ไอ้นี่กระเป๋าลาก
ค่ะ กระเป๋าลากอืม
บ้านเราเรียกกระเป๋าลากนะครับแต่จริงๆมันก็คือ สัมภาระนะฮะฉะนั้นเราอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
bagasi
บากาซี ยาวหน่อยเพราะว่าเป็นสัมภาระ
bagasi ยาวหน่อย bagasi ถูกต้องฉะนั้นสองอันนี้เรียกรวมกันเป็น bagasi ก็ได้นะครับ bagasi ก็ได้หรือเราจะเรียกอีกคำหนึ่งว่า
อืม ค่ะ
barang
บารัง
barang ก็แปลว่าของ
ค่ะ
barang barang ก็ ของต่างๆ
อืม
ทีนี้ barang-barang นี่จะเหมารวมเลยคุณพกอะไรติดตัวคุณเนี่ยสิ่งของต่างๆเรียกว่า barang-barang ถูกต้องฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ สิ่งของอาจารย์ เยอะแยะไปหมดอ่ะ ค่ะ
beg
อือหือ
นะครับ bagasi หรือ barang-barang พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่ติดตัวผู้โดยสารอยู่แล้วนะทีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ติดตัวอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์โหอันนี้อุ้ยน่ารักจังเลยอยากได้ <laughs> อันนี้ชอบ
<laughs> อะไรล่ะครับนั่นน่ะอ๋อ
power bank
power bank power bank เนี่ยจริงๆผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่สำคัญนะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวนี้สำคัญมาก
เราพกติดตัวเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สำคัญอย่างที่คุณส้มบอก
อืม
สำคัญในการที่เราจะไว้ชาร์จมือถือ
ตอนแรกจะเล่นมุกนี้ค่ะฮัลโหลแต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรบอกเขาไปแล้ว
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะมีบางรุ่นพอเห็นคุณส้มทำอย่างนี้ปุ๊บไปออกแบบมือถือที่มี power bank ในตัวทีนี้ไม่ต้องชาร์จแล้ว
ไม่ต้องใช้
<laughs> โอ้
power bank พูดไงคะอาจารย์
power bank ในภาษามลายูเขาใช้ pengecas bank kuasa
อ๋อ
pengecas bank kuasa โอเค
ค่ะขอพูดหน่อย
pengecas
Pengecas
bank
bank
kuasa
kuasa
pengecas bank kuasa pengecas เนี่ยมาจากคำว่า cas
just
ก็คือชาร์จ
อ๋อช้าแต่เราใช้คำว่า
ชาร์จ
just
pengecas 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 ก็ตัวชาร์จที่ชาร์จแต่นี้ที่ชาร์จอะไรอ่ะ
Pengecas อืม ค่ะ
ที่ชาร์จที่มันเป็น bank ธนาคาร
อืม ค่ะ
ฉะนั้น kuasa นี่แปลว่า power
อืม
ฉะนั้น bank kuasa ก็ power bank อ่ะนะรวมกันก็เป็นที่ชาร์จก็คือไอตัว
power bank
power bank นี่แหละนะแบตสำรองเรานี่แหละ pengecas bank kuasa
นี่แหละ ค่ะ ค่ะ
โอเค
ประตูมาเลยประตูแล้วก็พอได้ประตูเสร็จปุ๊บเราก็ต้องออกเดินทางอาจารย์
ถูกต้องครับประตูก็
ค่ะ
pintu
Pintu
pintu ก็คือประตูนะ
โอ้จำง่าย
ทีนี้เดินทางการเดินทางในภาษามลายูเขาใช้คำว่า
ค่ะ
berlepas
Berlepas
Berlepas นะรากศัพท์แปลว่าปล่อย
อือหือ อื
<laughs> ฉะนั้นปล่อยเครื่องบินให้บินไปเนี่ยเหมือนปล่อยนกให้บินน่ะ
ม
<laughs> นึกภาพอย่างเงี้ย
Berlepas
berlepas นะปล่อยไปเลยนะ
Berlepas ค่ะ
ไปแล้วก็ต้องถึง
อืมถึง
สุดท้ายคำว่ามาถึง
ถ้าไม่ถึงคือไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้ไป <laughs> นะครับฉะนั้นถึงหรือ
<laughs> อาจารย์ไม่เล่นมุกเลยอ่ะ
นึกไม่ทันแล้วครับ
โอเคอ่ะต่อเลยจ้า <laughs> อาจารย์
<laughs> โอเค berlepas ก็ไปนะออกเดินทางแต่ที่นี่มาถึงภาษามลายูใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
tiba
Tiba
tiba นะครับหรือ
อืม
tiba ที่เราเห็นนะ BA ba แต่ออกเสียงเป็น
อืม Tiba
tiba แปลว่าถึงมาถึง
ค่ะ ถึง อืม
หรือถ้าอาจจะใช้ในสนามบินก็แปลว่าขาเข้าก็ได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะคำศัพท์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปพูดจามลายูค่ะเราไปฝึกพูดประโยคยาวๆกันบ้างดีกว่าค่ะกับช่วงนี้เลยพูดจามลายู ได้เวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาฝึกพูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะประโยคแรกค่ะอาจารย์ส้มเตรียมมาแล้ว
ครับ ครับผม
กรุณาขอหนังสือเดินทางของคุณหน่อย
โหคุณส้มทำหน้าที่เป็น
หรือจริง ถ้าพูดสั้นได้ไหมอาจารย์ขอหนังสือเดินทางของคุณหน่อย
ใช่ก็ประมาณนี้แหละครับเวลาเรานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมเช็คอินเนี่ยสิ่งแรกเลยเวลาจะบินก็ขอหนังสือเดินทางฉะนั้น
ง่ายกว่า อืม ค่ะ ต้องขออาจารย์ใช่
อาจจะแบบขอหนังสือเดินทางหน่อยนะคะอะไรประมาณนี้นะ
อืม ค่ะ
แต่ภาษาไทยมันก็ง่ายไงภาษามลายูมันก็พูดอย่างนี้นะครับ
อืม
Silakan tunjuk pasport tuan.
อืม
Silakan tunjuk pasport tuan. โอเค silakan
Silakan
tunjuk
Tunjuk
pasport
pasport
tuan
tuan
Silakan ก็คือกรุณา จริงๆมันแปลว่าเชิญก็ได้นะ
อือหือ
เป็นคำเชิญนะก็เป็นกรุณาก็ได้นะกรุณา
ค่ะ
tunjuk tunjuk เนี่ยแปลว่าชี้หรือโชว์ก็ได้นะชี้หรือโชว์ก็ได้โชว์ก็คือแสดงอะนะโอเค
อือหือ
silakan tunjuk ก็กรุณาแสดง
อืม
กรุณาโชว์อะไรพาสปอร์ต
อืม
ก็คือพาสปอร์ต tuan
ตวน
tuan เนี่ยก็คือคุณ อันนี้ถ้าพูดกับผู้ชายแต่ถ้าผมพูดกับคุณส้มผมก็บอกว่า silakan tunjuk pasport puan
ค่ะ อ่า ปวน ปวน ปว น
นะครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะต่อมาเขาต้องถามต่อแน่เลยค่ะอาจารย์คุณต้องการที่จะโหลดไหมหมายถึงสัมภาระนะคะอาจารย์
ถูกต้องก็คือคนที่นั่งเคาน์เตอร์ก็ต้องถามอยู่แล้วพอเช็คเรียบร้อยแล้วออกตั๋วให้แล้ว
อืม อืม อืม
โหลดไหม
อ่า
จะเอาภาระไว้
แล้วพูดง่ายมากโหลดไหม
โหลดไหมจริงๆเวลาเราคุยในงานบริการเนี่ยนะเราไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกในงานบริการถ้าเป็นภาษาไทยก็
อืม อืม อืม
ไม่ทราบว่ามีสัมภาระจะโหลดใต้ท้องเครื่องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพูดยังก็เคยเป็นแอร์โฮสเตสเอง <laughs> อ๋อไม่ใช่เขาได้กล่าวใช่ไหมคนทำงานที่ตรงนั้นได้อยู่นะก็คือ
ได้อยู่ได้อยู่ ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีสัมภาระที่จะโหลดไปกับเครื่องไหม
อืม
โอเคก็ใช้คำว่า
ค่ะ
Adakah tuan ada bagasi yang akan mendaftar masuk?
อืม
โอเคนะครับอีกทีเนาะ
อ่ะ
Adakah
Adakah
tuan
Tuan
ada
ada
bagasi
bagasi
yang
yang
akan
akan
mendaftar
mendaftar
masuk?
masuk?
โอเค Adakah tuan ada bagasi yang akan mendaftar masuk?
อืม
ยาวแต่ก็มีความหมายที่เขาเรียกสละสลวยและก็นำไปใช้สื่อสารแล้ว ดูมีสุภาพ
ใช่ใช่
สุภาพ Adakah ไหมเป็นคำถามเพื่อให้ตอบใช่หรือไม่ใช่นะเป็นคำถามมีไหม
อืม อืม
ถ้ามีก็เดี๋ยวค่อยตอบว่ามียังไงไม่มียังไงนะโอเค
ค่ะ
Adakah มีไหม
อืม
Tuan ก็คือคุณนะคุณผู้ชายก็
ค่ะ
tuan คุณผู้หญิงก็ puan โอเค Adakah tuan คุณผู้ชายคุณเนี่ยมีไหม
อืม อืม
Ada ก็แปลว่ามีฉะนั้นมีกับ adakah นี่คือคำเดียวกันนะแต่ว่าเขาใช้คำว่า
อ๋อ
adakah เนี่ยในรูปประโยคของการถามเพื่อให้ตอบว่าใช่หรือไม่
อ่ะ
พอ ada คำนี้จากรากศัพท์เดียวกันแต่จะแปลว่ามีแหละฉะนั้น adakah tuan ada จะแปลว่าคุณมีไหม มีอะไรก็เติมไปข้างหลังกรณีนี้ก็คือ
อืม
bagasi
บากาซี
bagasi คือสัมภาระ
กระเป๋า
ทีนี้เราก็ขยาย bagasi นี้อีกว่า yang akan yang แปลว่าที่
ยังอากัน
akan แปลว่าจะ
อืม
mendaftar masuk เมื่อกี้แปลว่าเช็คอินแล้วนะ
ค่ะ
มันยังใช้กับการโหลดกระเป๋าได้ด้วยก็คือเช็คอินกระเป๋านั่นเองคือคุณมีสัมภาระที่จะเช็คอินไหมความหมายของเขาเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆความหมายของเราก็คือมีสัมภาระจะโหลดใต้เครื่องไหม Adakah tuan ada bagasi yang akan mendaftar masuk
อ่า อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะโหลดเสร็จปุ๊บค่ะคำถามยอดฮิตที่ต้องถามค่ะทุกคนต้องโดน
โอเค ถูก
มี power bank อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าใช่เพราะอันตรายไงคะเวลาขึ้นเครื่องแล้วมี
<laughs> โอเคคำถามนี้แน่นอน ใช่ครับ
power bank เนี่ยเขาต้องจำกัดแบบว่า
ใช่ ใช่ 30,000 นะ
ใช่ 30,000 พูดยังไงดี
30,000 มิลลิแอมนะ Adakah tuan ada pengecas bank kuasa dalam bagasi ini?
อืม อ่า
โอเค ขออีกทีนะ
ค่ะ
Adakah tuan ada pengecas bank kuasa dalam bagasi ini?
อืม
โอเค Adakah
Adakah
tuan
Tuan
ada
ada
pengecas
pengecas
bank
bank
kuasa
kuasa
dalam
dalam
bagasi
bagasi ini
ini? <laughs> โอเคเยี่ยมมากนะครับ
<laughs>
Adakah ไหม
อืม
เพื่อให้ตอบมีไม่มี
อ๋อ adakah คือไหมมีไหมอ๋อไหม
ไหมหรือไม่ ไหมมีไหมหรือไม่คำถามถ้าขึ้น adakah เนี่ยให้เราเวลาเขาพูดนะ
ค่ะ
มันจะมีสองความหมายก่อนความหมายแรกคืออะไร
อืม อะไรเหรอคะ
กับอีกความหมายนึงก็คือไหม
หรือไม่
หรือไม่นั่นเองมีหรือไม่ใช่หรือไม่อะไรอย่างนี้นะฉะนั้น
หรือไม่หรือไม่ อ่าฮะ
adakah ไหมหรือไม่หรือไม่ของอะไร
อ่า
tuan ada คุณมี
อ่า
ฉะนั้นสำนวนนี้ adakah tuan ada คุณมีไหมคุณมีหรือไม่มีอะไรเหรอ
อืม อืม
pengecas bank kuasa
อืม
power bank
ค่ะ
แล้วขยายไปอีก dalam แปลว่าใน
ดีเลย ค่ะ ดา อ่า
bagasi
ค่ะ
ไอสัมภาระเมื่อกี้นะ
อ่าฮะ
ini ในสัมภาระเนี้ยก่อนโหลดเนี่ยมีไอ้
อืม
power bank นี้อยู่ในเครื่องไหมอยู่ในกระเป๋าไหมอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝึกไว้นะครับประโยคเหล่านี้สำคัญและเป็นประโยชน์และจะสร้างความประทับใจให้กับชาวมาเลเซียครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักนะคะ สร้างความมั่นใจและได้ความรู้แน่นอนที่สำคัญต้องฝึกฝนกันบ่อยๆ ใช้ได้จริงแน่ๆค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมกับรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างพร้อมแล้วและนี่คือบัตรโดยสารอยู่ในกระเป๋าค่ะ
พร้อมแล้ว
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ